วัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทั้งหลาย ชาวลัคนาราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มีคนอุปถัมภ์โชควิ่งชนเงินเข้าทั้งเดือนเลยนะคะสโลแกนของชาวราศีพฤษภและชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะตำแหน่งตัวเองดาวจร นะคะได้ตำแหน่งมหาจักรเดือนธันวานี่เหนื่อยมากเลยนะคะก่อนหน้านี้เดือนธันวาชาวพฤษภเข้าเดือนมกราคม 2566 เริ่มปีใหม่ครองตำแหน่งเทวีโชคฉลกฉลอผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าอีกอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองไปรออยู่ภพสุภะนะคะภพสุภะคือความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จตั้งแต่ต้นปีหยิบจับอะไรก็สำเร็จแข่งขันอะไรมีเกณฑ์ชนะประมูลหรือทำอะไรก็ตามมีคนคอยช่วยเหลือตลอดเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะมีผู้หญิงคอยอุปถัมภ์ด้วยนะคะชาวพฤษภถ้าตัวเราเป็นผู้หญิงก็จะมีผู้ชายติดต่ออุปถัมภ์แล้วก็สำเร็จได้รวดเร็วสุขภาพร่างกายแข็งแรงถ้าเป็นผู้ชายใช้นะคะใช้ความใจดีมีเมตตา service บริการในกิจการที่ท่านทำในการดำเนินชีวิตจะสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นและรวดเร็วยิ่งขึ้นดาวอังคารที่ทับตัวครองตำแหน่งราชาโชคดีสุดๆเลยค่ะมีคนคอยช่วยอุปถัมภ์ด้วยนะคะในเดือนนี้ได้ตำแหน่งดีๆทั้งนั้นขยันสู้ลุยมีแต่โชคความสำเร็จนะคะในเดือนนี้ชาวพฤษภหมอขอแสดงความยินดีด้วยค่ะการเงินดาวพุธเลข 4โคจรอยู่ในเรือนมรณะมรณะคือดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพลาภะเดือนหน้านะคะแต่เดินหน้าเต็มกำลังเลยยังไงก็มีเงินให้จ่ายไม่ต้องกลัวไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเงินมีให้จ่ายแน่นอนไม่ต้องกังวลมากต้องทำต้องลุยการเงินได้มาจากการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนเจรจาติดต่อแก้ปัญหาหรือแฟนอุปถัมภ์สายเปย์นะคะเสี่ยงโชคได้ตังจังหวะดีๆเรื่องการงานการเงินได้จากการงานลงทุนทำอะไรได้หมดเลยนะคะแม่ดีมากเลยนะคะชาวพฤษภดาวอาทิตย์ก่อนวันที่ 15 มกราคมเป็นเทวีโชคอยู่ร่วมกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินถึงแม้รายจ่ายจะเยอะแต่ก็มีให้จ่ายเห็นไหมคะไม่กลัวเลยนะคะถึงรายจ่ายจะมาเยอะแต่ดาวการเงินของราศีพฤษภชาวลัคนาราศีพฤษภยังมีให้จ่ายอยู่ค่ะโชคลาภ เด่นค่ะเดือนหน้า เดินหน้าเต็มกำลังเลยนะคะดาวเด่นเป็นเทวีโชคดาวอังคารโชคทับตัวโชคลาภเสี่ยงได้กับผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะตัวเราก็จะมีโชคเลขจากตัวเราซื้อไว้เลยซื้อไกลๆนะคะที่วัดที่เราไปเที่ยวที่ไหนก็ได้หลังกลางเดือนไปแล้วก็จะมีดาวอาทิตย์มาเสริมอีกซื้อตอนกลางวันกลางคืนได้หมดนะคะจะถูกเยอะเลยถ้าหากว่าพื้นดวงดีเพราะฉะนั้นโชคลาภหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดใช้ความสามารถเสี่ยงโชคด้วยนะคะประเภทที่แบบซื้อแล้วกลับไปกลับมาสมมติ15ก็51อะไรประมาณนี้กลับไปกลับมาจะรวยค่ะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภต่อไปเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะดาวการงานดาวราหูเจอดาวมฤตยูจะเป็นงานเข้าเข้าออกออกปุบปุบปับปับฉับพลันอยู่ดีๆก็ได้เงินเต็มไปหมดเลยนะคะต้องทำต้องแก้หรือจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ก็ได้จะทำอะไรได้อีกเจ้าของกิจการดาวตัวเองอยู่ในเรือนสุภะจะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองตั้งใจลุยทำต่อเลยนะคะมฤตยูไม่ชอบความซ้ำซากจำเจให้ทำผ่านโลกออนไลน์จะดีค่ะหรือเดินทางพบปะเจรจาติดต่อมีอะไรใหม่ๆเข้ามาลุยเลยนะคะสำเร็จแน่นอน25 มกราคมไปแล้วดาวเกตเล็งดาวการงานไปไหว้พระขอพรมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จสูงมากๆเลยนะคะชาวพฤษภ ครอบครัวดาวอาทิตย์ดีบ้างไม่ดีบ้างหลัง15ไปแล้วนะคะหลัง15มกราคมไปแล้วตำแหน่งสุภาดีมากทุกเรื่องบางคนจะขายที่ดินหรือจะทำอะไรติดต่อค้าขายได้เลยมีข่าวดีอย่างแน่นอนนะคะคือจะขายได้นะคะเกี่ยวกับครอบครัวความรักคนมีคู่ชาวลัคนาราศีพฤษภ อังคารทับตัวค่ะเดินถอยหลังพระองศามีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะสำหรับคนมีคู่คือพูดง่ายๆว่ามันมีอะไรที่เบื่อเซ็งประเภทที่แบบเจ็บไข้ไม่สบายเราก็ไม่รู้สาเหตุใช่ไหมคะว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรมันมีลางสังหรณ์บอกให้รู้เลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ดวงดาวนะคะดาวอังคารทับตัวเดินถอยหลังพักองศามีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยเบื่อเซ็งสมรรถภาพหมดไปนกเขาไม่ขันต้องดูแลพูดดีๆกับคนรักเขาไว้เอาอกเอาใจเขาจะติดต่อเราเลยนะคะให้เราได้ช่วยเหลือประเภทที่แบบสุกปากหวานอังคารรับเอาประเภทนั้นนะคะสำหรับคนโสดมีคนมาขายขนมจีบแต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะดาวเดินถอยหลังโสดไปก่อนหมอแนะนำนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภทั้งหลายนะคะ หมอขอให้ท่านแก้เคล็ดประจำเดือนมกราคม 2566 2023 หน่อยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภให้ทำบุญกับเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสให้ทานพวกหมาแมวจรจัดนะคะและก็ให้ไปซื้อต้นไม้ถวายวัดจะเป็นต้นไม้อะไรก็แล้วแต่เพราะว่าดวง ชะตาของท่านจะต้องทำบุญกับสิ่งนี้นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภต้องไปทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาเดือนมกราคม 2565 ด้วยนะคะหมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube ชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook ชมได้ 3 ช่องทางกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หมออ้อยด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยทาง Facebook ดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วง 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเท่านั้นขอ 1 แชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงชะตาส่วนตัวได้ที่ ID Line punyawat.oil โทร 098-855-6364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านมีพละกำลังที่แข็งแรงต่อสู้กับทุกสถานการณ์ได้แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดปี 2566 และตลอดไปสวัสดีค่ะ